สอบปุ๋ยเนาะ ใส่ใบโพยหวยน่ะ ตอนตายแหม ตอนตายใส่กับ เอาใส่ถุงปุ๋ยให้ลาวไปนำ
นี่ เอา ลาวเก็บไว้ทุกใบเลยบ่
โอ้ ลาวเก็บไว้เนาะ หนังสือ
ค่ะ ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆ ท่านเนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊นุชเพิ่นต่องวดนะคะ หลังจากว่าถืกลอตเตอรี่ 75 ไปใบหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็ซื้อบ่หลายค่ะท่านผู้ชม ไปเข้าความฝันเด้อ เลขลับแฟนฝรั่งบ่เข้า มาเข้าความฝันของเจ๊นุชนะคะ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ฝันแม่นเนาะพี่น้อง ฝันเห็นแม่ว่าซั่น ฝันจังซี่เลขสิออก ก็แม่นความลาวเนาะ คันฝันเห็นแม่นี่มักสิมา 570 หรือว่าก็ 70 เพิ่นว่า แต่ลาวก็มาได้โตตัดเลนค่ะ ได้ 75 ลอตเตอรี่ มื้อนี้สิมาต่องวดเจ๊นุชเบิ่งก่อนว่าสิได้ตัวใด ถ้าชอบก็จั่งตาม บ่มักก็ผ่านค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องเพื่อจะบ่พลาดแนวทางดีๆ จากทางช่องนะคะ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เข้าไปสอบถามเจ๊นุชนำกันค่ะ เช้านี้เนาะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เจ๊นุช สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โอ้ย เป็นครั้งแรกจะฝันคิวเจ๊นุช
เป็นครั้งแรกที่เจ๊นุชฝันเข้าเลยครับนี่
ครั้งแรกในชีวิต
แต่ว่าลาวว่าอยู่เด้ คันลาวฝันเห็นแม่มันมักมาตัวนี้ล่ะ บ่ 57 กับ 70 เนาะ แม่น เจ้าเลยใส่ 570
นี่ล่ะ มันสิมาแบบนี้ ถ้าเห็น
โซ่อันเก่าแน่ค่ะ
นี่เด้
อันเป็นคลิปของเจ๊นุชฝัน เลขเมียฝรั่งนี่ดับแล้วมั้ง บ่เข้าเลยเจ๊นุช
บ่เข้าเลย บ่เข้าเลขฝันในความฝัน
เออ เจ้าคือฝันคิวแท้ คันฝันเห็นแม่
เออ เพิ่นสิบอกจั่งซั่นแหละ
คันฝันนี่มาโลดเนาะ 570 อันมาถืกลอตเตอรี่บ่ ได้จักใบ
ได้ใบเดียว
ได้ใบเดียว ใบเดียวนี่ก็ได้ 2,000 แล้วเนาะ
2,000 2,000 ได้ 2,000
มันมา 75 เนาะ
แม่น
โอ้ ค่ะ เอายกให้เอฟซีเบิ่งอีกแน่ ถืกตัวใดนี่ ตัววงกลมไว้เด้อค่ะ
570 เจ๊นุชก็ซื้อลอตเตอรี่เหรอครับ
ซื้อ
กลับไปกลับมา
กลับไปกลับมา
ตัดเลนเอามา ถึงยากละใบ ละใบ แล้วก็ถืกใบหนึ่ง เจ้าคือซื้อหน่อยแท้
มีเงิน
บ่มีเงิน เพราะว่าบ่ได้ทิปเลยนะ
แม่น
บ่ได้เลยซื้อหน่อย
ได้ซื้อหน่อย
โอ้ย บ่ได้ทิป รับสามงวดแล้วนะครับ
เนาะ
สามงวดแล้วไม่เข้าแล้ว
งวดนี้เพิ่นเซาส่งแล้วบ่งวดนี้
โอ้ ตีนไก่เนาะงวดนี้
ยังไม่ได้ติดต่อมาเลย
ยัง เดี๋ยวก็มีมาอีก ก็ต้องปล่อยอีก
บ่ปากได้ติงวดนี้
งวดนี้บ่ปาก
แต่ว่าเอฟซีก็ว่าอยู่อั่น โอ้ย ถืกนำเจ๊นุชอยู่ ว่าซั่น โทรมามื้อเช้านี้เนาะ
เออ
ถืกบ่หลายดอก ได้ใบหนึ่งคือกัน ก็เลยบ่ได้ให้ค่าขนมเจ๊นุชเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นโทรมามื้อเช้านี้ ค่ะ แม่นผู้ใดถืกกัน คุณยายนั่นน่ะ เดี๋ยวสิไปนำเพิ่นอยู่ เพิ่นถืกห้างวดแล้ว สิไปเบิ่งเลขที่เพิ่นจะซื้อ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่เท่าใดแล้ว 17 เนาะ กันยายน
17 ครับ
2565 ให้เจ๊นุชเพิ่นต่องวด คือว่าฝันตั้งแต่มื้อคืน ฝันว่าจั่งใดมื้อคืน
บ่ฝันว่าได้ พ่อแม่เราเพิ่นมาหา คือจั่งแบบเป็นหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านเพิ่นน่ะนะ
เออ เออ เออ
เป็นหมู่บ้านเพิ่น แต่ว่าเพิ่น บ้านเพิ่นนี่ขายของเด้ เพิ่นอยู่นำกันเดี๋ยวนี้พ่อกับแม่
เด้
บ่จากกันเด้ แต่ว่าเพิ่นได้เฮ็ดบ้านหลังใหม่แล้ว สองชั้น สองชั้น หลังบักใหญ่หนึ่ง เพิ่นขายของแหม เพิ่นขายของเด้
เป็นเมืองของผีบ่
แม่น
ขายในเมืองผีเลย
เพิ่นขายของในเมืองผีเลย เพิ่นก็เลยชวนไปเบิ่ง ก็เลยไปนำเพิ่น
ครับ
เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเลยบ่
เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเลย บ้านเพิ่นละบักใหญ่ ขายของชำเต็มอยู่ พ่อกับแม่ก็อยู่นำกันนี่ล่ะ ลาวว่า บ่ไปไสดอก ลาวว่า
โอ้ ในเมืองผี
แม่น
บัดนี้อันถ้าความหลังในแต่กี้ แต่เพิ่นบ่ทันเสีย เพิ่นมักเล่นเลขบ่คะ
โอ้ เพิ่นมักหลายจ้ะ
อิหยังก็
มักหลาย
อิหยังก็เจ๊นุชว่าเอากระสอบผ้าอยู่แต่กี้
โอ้ กระสอบปุ๋ยเนาะ ใส่ใบโพยหวยน่ะ ตอนตายแหม ตอนตายใส่กับ เอาใส่ถุงปุ๋ยให้ลาวไปนำ
เด้ เอา ลาวเก็บไว้ทุกใบเลยบ่
โอ้ ลาวเก็บไว้เนาะ หนังสือเลขลาว
เจ๊นุชเอาใส่กระสอบเผาไปให้ด้วย
โอ้ย ใส่กระสอบปุ๋ยไปให้ลาวนำเนาะ ของลาว ลาวมักแหม หนังสือเลขลาวแหม
เออ เออ
ลาวมาเฮ็ดเองเนาะ
เออ
เฮ็ดเอง สูตรของลาวเองแม่น สูตรลาวนี่แม่นอีหลีเด้
เจ๊นุชบ่ได้เรียนนำลาวแน่บ่
บ่ บ่ได้เรียนนำเพิ่น เพราะว่าเจ้าของบ่มักเลขคือเพิ่นน่ะนะ อันนี้เช้ามาเพิ่นก็นั่งใส่แว่นตาก้มหน้าแล้ว
เออ
อันกับหมู่เพิ่นหลายคนอยู่เนาะ ก็นั่งเก็งเลข 3 โมงแลงค่อยกินเช้าแลงข้าวเช้า
เอาแต่ว่าพี่สาวเจ๊นุชเรียนสูตรกับยายเพิ่นไม่ใช่เหรอครับ ได้ยินข่าว
โอ้ ลาวมีสูตรของลาวตัวยายล่ะนะ ยายลาวมีของลาว แต่ว่าอันนี้บ่ได้ใส่ใจนะ
แต่ว่าเลขแกเข้าทุกงวดเลยนะ
เข้า เข้าดีด้วย
แต่แกไม่ยอมออกสื่อ
แม่น
ต้องให้เจ๊นุชแหละไปถาม งวดเมื่อกี้ก็ว่าเข้าอยู่นะครับ
โอ้ มีอยู่เด้อ เลขลาว
เจ๊นุชตามให้หน่อยได้ไหมครับ เพราะว่าผมไปขอลองถามดูแล้ว ถามยายแก แกว่าแกไม่ยอมออกนะฮะ
สูตรแม่ของเจ๊นุช
ใช่ ใช่ ใช่
เอารอบหน้านี่ เฮาปล่อยสูตรแม่ของเจ๊นุชเนาะ
เออ
ลองเบิ่ง
ให้เจ๊นุชไปถามนำเอื้อย
แล้วไปถามลาวก่อน เพราะว่า
แกเข้าทุกงวดนะครับ
ลาวบ่อยู่มื้อนี้
บ้านนี้เขาเรียงกัน อันเลขเจ๊นุชนี่ เพิ่นมาให้ต่องวดบ่
ให้อยู่ดิ
ติ
เออ
เพิ่นมา อันเจ๊นุชไปเมืองผีนี่
ไปโดนเติบอยู่นี่มื้อนั้นคืนนั้นไป พาเที่ยวเลย
โอ้
พาเลาะเลย พาเลาะ
เพิ่นเขียนเลขให้บ่
ก็เขียนน่ะเนาะ
แสดงว่าเจ๊นุชไปเอาเลขฮอดเมืองผีพุ้นตัวนี้
ไปแล้วเนาะ เพิ่นให้ได้ไหม
แม่พาไปเที่ยวเมืองผี
เพิ่นละว่า ให้พาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งบ้านเบิ่งซองเลย
เออ
หมู่บ้านเป็นแบบนี้ อีหล่าเป็นแบบนี้ บอกให้ฟังหมด โตบ้านนี่แม่บ้าน แม่บ้านใหม่เด้ออีหล่า บ้านแม่อยู่กับพ่อว่าซั่น อยู่กับคน อยู่เพิ่นอยู่นำกันสองคน บ่มีผู้ใด
โอ้
ในความฝัน
เป็นบ้านสูงหรือว่าบ้าน
บ้านสูงเลย สองชั้นเลย หลังบักใหญ่
โอ้
บ้านนี้ เพิ่นเขียนเลขให้เลยบ่
เขียนให้เลยแล้ว
โอ้ ขอเบิ่งเลขแหน่ค่ะบาดนี้
นี่เพิ่นเขียนให้
ต่องวดเลยพี่น้อง
นี่เพิ่นเขียนให้
บ่ต้องรอ
เขียนให้เมื่อคืนนี้
เขียนให้เมื่อคืนเลย เขียนเป็นตัวเลยเหรอเจ๊นุช
เป็นตัวเลย
อ้าว คือมีแต่หลักเก้าล่ะพี่น้อง 45 59 49 เอ้า อันตรงอันเที่ยวก่อนของเรา 149 เนาะ
ก็คือ
มาตรง 49
งวดก่อนก็ฝันต่องวดแบบนี้ใช่ไหมครับเจ๊นุช
แม่น
เลขออกปุ๊บมาบอกเลย
แม่น
งวดนี้ก็เหมือนกัน
งวดนี้ก็คือกัน
คันฝันเห็นแม่นี่คิ้วแม่นบ่ค่ะ
คิ้วเลย ถ้าฝันเห็นแม่
เพิ่นมาแต่เขาสากพุ้นเนาะ
โอ้
เพียงแต่เฮานั่นซื่อ
แต่มารอบนี้แกเขียนตัวเลขไว้ให้เลยเหรอครับ
สามตัวเลยล่ะ ที่เพิ่นเขียนให้เลย
สามหาง
เนี่ย
ได้ไปเที่ยวเมืองผี ได้ไปพ้อบ้านแม่กับพ่อ
เพิ่นก็พาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ แกงหน่อไม้ เฮ็ดหยังกิน
โอ้ เจ้าได้กินนำบ่
ได้กินจนอิ่มแหม
กินหยัง
กินแกงหน่อไม้ กินข้าว กินหยังล่ะ อิ่มหมดทุกอย่างแหม
โอ้ เพิ่นเลี้ยงเจ้าจนอิ่ม
เออ
เจ้าจั่งกลับมาบ่
แม่น
ป๊าด เจ้าเคยเป็นครั้งแรกบ่ไปเมืองผีนี่
ครั้งแรก
เป็นหมู่บ้านคือบ้านเฮาเนี่ย
หมู่บ้านคือจั่งบ้านเฮานี่แหละเขาเจ้าก็มีไฮ่มีนาคือกัน
ครับ
ติ
เออ
เลี้ยงวงเลี้ยงควายเลี้ยงวัวเหมือนกัน
คือกันหมด
โอ้
ทุกอย่าง
อ๋อ เจ๊นุชมักตัวใดบัดนี้ได้นี่
นี่แล้ว
49
แม่น
มัก 49 บ่
เออ
มัก 49
โอ้ ต่องวดก่อนใครเลยนะครับเนาะ เจ๊นุช
แต่ว่าเจ๊นุชเพิ่นได้ทุกขลาภเด้ อันมีดฟันมือเพิ่น
โอ้ ไหนไหน
ใช้มาเบิ่งดู เจ้าเอานิ้วใดฟัน
นี่เลย นี่เลย
โอ้
เพิ่นได้ทุกขลาภพี่น้อง ถืกเลขสองฟันน่ะ มีดฟันมือซ้ำว่าติ เจ้าไปฟันฟืนบ่
ฟันฟืน
อ่ะ เอาลงก่อนก็ได้ ใช้เบิ่ง ยกให้เบิ่งแหน่
นี่
โอ้ย พี่น้อง แต่เลียตูน ถืกเลขแค่เดียวก็ทุกขลาภ มีดฟันมือ
ฝัน ถ้าเกิดได้ฝันเข้าแล้วจะฝันเข้าตลอดนะ ครับ
คันเราฝันเห็นแม่นั่น เข้า เพราะว่าอันแม่มักเล่นเลขบ่ค่ะคุณยายนะ
ไปหมดเมือง เล่นอยู่หั่นหมด
เขาสร้าง
มีเท่าไหร่ทุ่มให้หมดอะ
ก็คือว่ายายเสียไปแล้ว
ใช่
แล้วทีนี้ที่แกเก็งไว้อะเป็นกระสอบปุ๋ยเลยเหรอครับ
แม่น
เจ๊นุชก็เลยใส่โลงเผาไปด้วยกันเลย
เอาใส่แล้วก็ใส่ก็มัดก็ เอาใส่เผาไปนำลาวเลย
ก็คือ โอ้ ให้ไปเก่งอยู่ในเมืองผี
เออ ให้ลาวไปซะ ลาวมักหลายน่ะ ให้ลาวไปหมดเลย บ่เก็บไว้เด้
โอ้
ลาวมักแฮง
โอ้ย เสียดายว่าเจ๊นุชบ่ได้เรียนไว้เนาะ
แต่ว่าคนที่ได้สูตรของยายนี่ก็คือพี่สาวของเจ๊นุช
ใช่
แต่ว่าแกไม่ยอมออกสื่อ แต่ว่าแกให้ตัวเลขมา
แม่น
ยากบ่
เออ
เจ๊เรายากเนาะ
ครับ แก
ลาวยาก ไม่ออกสื่อ ลาวบ่ค่อยได้ออกสื่อหรอกลาวยาก
ครับ
ค่ะ เอาจังได๋ขอบคุณเจ๊นุชเด้อค่ะสำหรับเช้านี้
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นการต่องวดของเจ๊นุชท่านผู้ชม
โอ้ เก่งคือหยังเนาะ เฮ็ดสูตรเองเนาะ
เดี๋ยวหนังสือก็ได้ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้น ชอบก็ตาม บ่มักก็ผ่าน เฮาจั่งมาต่อกันใหม่ ให้เพิ่นฝันแข็งๆ คักๆ ก่อน เพิ่นให้มาสามคู่ในการดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางมีความเสี่ยง มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะ มื้อนี้ก็มาตามต่องวดเจ๊นุชนะคะ ผู้เพิ่นฝันแม่นเนาะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ให้โชคให้หมานให้ร่ำรวยๆ ทุกท่านเด้อค่ะ กราบสวัสดีงามค่ะ